สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะ ดูพี่ๆหิมะไม่มีแล้วนะคะ แดด โดนแดดละลายไปเกือบหมดแล้วนะ ตรงนี้ก็มีเหลือนิดๆนะ ตรง รถนะคะเนาะ นี่ไม่มีเลยนะ ตอนแรกเป็นสีขาวพี่ๆจำได้ไหม นี่ตอนนี้กลายเป็นแบบ โดนแดดแล้วก็อันนี้มากๆเลยนะคะ โดนแดดแล้วก็ละลายไปเยอะนะคะ ก็ยอมรับนะคะว่าแดดก็แรงนะคะ โดนทีก็ร้อนเหมือนกันนะ แต่ก็โชคดีนะจะได้อุ่นๆ <laughs> เห็นไหมคะพี่ๆ ถ้าไม่โดนแดดอย่างตรงนั้นอะหิมะตรงนี้นะ ไม่โดนแดดนะ เพราะรถบังนะคะ ก็เลยยังเป็นหิมะอยู่ แต่ถ้าโดนแดดปุ๊บนะคะ พี่ๆทุกท่านก็จะละลายเหมือนกับแบบนี้เลยนะ โชคดีนะคะที่ตกวันเดียว <laughs> ถ้าตกติดกันนี่ หนูก็ยังคิดอยู่นะ ว่าออกไปไหนมาไหนลำบากนะคะ เมื่อกี้ก็พาพี่ๆไปไลฟ์สดเนาะ ไปไลฟ์สดกันที่สวนนะคะ แล้วก็ ไลฟ์เกือบๆสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ลง แล้วก็ไอ้รถมาแล้วนะคะ มาเร็วจัง ทุกทีจะมาสิบ สิบสี่นะคะ รอรับลูกกันค่ะ
はい、わかりました。
บา ย
今年もよろしくお願いします。
บายโอ้โห
お荷物ないね。これで全部だね。
บ๊ายบาย ไอ้
今日大きなカバン持ってきてないので。
はい。
はい、お願いします。それでは、さようなら。
はい。
じゃあ次火曜日ね。じゃあ、バイバイ。
はい。どうする？あの、ナゲット買う？
え
ほら、
ー、
アイスクリーム。見て見て見て、顔。めっちゃかわいい。
さっきマスク忘れたにゃ。
いや、いや。本当誰？
え、さっきみ、
カバンないの？
さっきミキね、さっきマスク持ってこなかった。
本当？
先生でミキのうちでくれるの。
いいよ。明日キキいっぱい入れるね。เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวกิกิใส่ให้เยอะเลยนะลูกเนาะ ว้ายูกิ
これ何？
遊ぶダメよ。ダメ。危ないだからね。ใส่บูทนะคะพี่ๆใส่ไม่ใส่บูทไม่ได้เดี๋ยวลื่น
これ何これうんち。
ว้าว危ない危ない危ない。
なんで。
このこの誰のうちかな？
これは、あの、あの、これ妖怪のうちだ。
手手危ないよ。
うちでお
いい寒い寒いいいいいよ。ななな汚い汚い足足もいいよ。โอ้โหโอ้โห
足でいいの。
จ้าลูก อยากเล่นนะ เด็กๆนะอยากเล่นนะโคเอ็นอีกุโคเอ็นยูกิいっぱいよ。
行かない。え？
うん。
こういう気っぽいの？
そう、行く？
行かない。
えー、お母さん仕事だからどうする？
おさん仕事？
ใช่แล้วค่ะไปไปกินข้าวที่บ้านก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวเนาะ
ママ迎えに来ててさ。
うん、ほんと？じゃ、危ないよ、気をつけてね。 <laughs> ชมพูทั้งชุดพละ อันนี้จะเป็นชุดพละหน้าหนาวนะคะเนาะ แสดงว่าหนาวไม่ถอด เพราะหนูใส่เสื้อสีขาวให้ข้างในนะคะ พอมิกิชอบใส่เสื้อสีขาว จ้าลูก <laughs> เต้นท่าอะไรเนี่ยลูก How you like that วะ ไอ้ดิ <laughs> แกล้งเนาะแกล้งนิดแกล้งหน่อยไม่ได้
見ちゃダメだって。
あんた、おー、これ食べたい。おー、ใกล้หน้าความรักแล้วนะคะ
なな
あ、いいよ、入れて。いいよ、おー。หนูซื้ออะไรเยอะแยะหรอกนะแล้วแต่แล้วแต่ตามใจของขนมก็เต็มบ้านนะ ไม่รู้ซื้อทำไมเยอะแยะจ้าลูกค่ะไปอีโกโออ่าไอซื้อไอซื้อกจิตรงนี้หลกมาซื้อตรงนี้ตรงนั้นแพงนะคะ ว้าวเอลันดิโดจิซื้อตรงนี้ดูได้ไหมอ่ะซื้อตรงนี้เต้หนูต้องดูก่อนแล้วหนูค่อยเลือกลูกそう選んで欲しいだからあげる選んでどっちこれチョコレート
これでいいの？
あれこれコーヒーダメ
あ、コーヒーか、ごめん。
ใช่แล้วค่ะอันนี้เขาเรียกเขาเรียกสตรอเบอรี่อะไรอะไรสตรอเบอรี่食べる
え、え、これでいいの？
これストロベリーよ
なら、これでいい。
โอเคอีโกだけねปะก็ก็นี่ก็ลักสั้นนะแถวบ้านเอออยากกินข้าวอะไรไหมลูก
これでも、これ。
ใช่ ก็เป็นเขาเรียกว่าข้าวไซฟิตนะพี่เนาะ มีสปาเกตตี้นะมีเยอะแยะ ไปซื้อคาราเกะซะหน่อยเอ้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 ย องุ่นน้ำองุ่นนะคะ เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ อันนี้มา นั่นนั่นนั่นเดี๋ยวต้องไปซื้อนมด้วยนะคะไปไปก็ หนูก็ไปสิลูก หนูก็ไปสิลูก สตาร์ โอ้ยมีไก่ทอดด้วยเดี๋ยวซื้อไก่ทอดมานะคะ มีโอเด้งด้วยเดี๋ยวซื้อโอเด้งไปด้วยนะหิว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 
おいしい。
いいよいいよどっちいいいよ。はい。
一袋どうしましょう。
はい、お願いします。
私はチーズ。
チーズ。すいません、あの、これチーズ。
チーズ、唐揚げとチーズ、ありがとうございます。
はい、と、これです。ミキชอบรสชีสนะคะ
レジ袋どうしますか？
นี่ก็นี่ はい、お願いします。
ありがとうございます。
これおでんも欲しい。
おでんありがとうございます。少々お待ちいただいてもよろしいですか？
ซื้อโอเด้งด้วย はいはい
ここまででちょっと一旦すいません。
はいมีโอเด้งด้วยนี่
すいません、お待たせいたしました。ありがとうございます。
ค่ะคุณตา ฮัลโหล อะไรคะ
せんごひゃくえん
ถึงบ้านแล้วค่ะ ออกมารับลูกสาวค่ะ หนาวค่ะ หนาวค่ะ ค่ะ หนาวมากๆเลยค่ะคุณตา
大きいパック、ちっちゃいパックどうしましょう。
あ、ちっちゃいもいいです。
ありがとうございます。
これ本当に一個。はい、一個。大根二個。
ありがとうございます。ちょっと後で入れさせていただきます。
あ、はいはいはい。